รีวิวรถเข้าใหม่ Mazda 2 2018 รุ่น 1.3 Sport High Connect ซื้อคันนี้ไปประหยัดไปแล้วจากรถใหม่ถึง 261,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นัทจะพาชมนะครับ Mazda 2 ปี 2018 คันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าคันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ขายเพียง 359,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นนะครับ 1.3 Sport High Connect นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะครับ ออกง่ายไม่ต้องค้ำผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ เรามีใบรับประกันนะครับ การตรวจสภาพการันตีรถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันของเจ้านะครับ Mazda 2 รุ่น 1.3 Sport High Connect คันนี้นะครับ ว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมๆกับผมได้เลยครับ เรามาชมออปชันกันเลยนะครับ ของเจ้า Mazda 2 นะครับ 1.3 Sport นะครับ High Connect ตัวรองท็อปคันนี้นะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ ตรงนี้นะครับ มาพร้อมคิ้วโครเมียมนะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ โลโก้นะครับ Mazda แบบโครเมียมนะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ระบบไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED เลยนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้นะครับ ถัดมานะครับล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ ขนาดยางนะครับ 185 65 R15 นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ ปี 2018 แท้เลยนะครับ ถัดมานะครับลูกค้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ กระจกมองข้างของเขานะครับ ปรับแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านมือเปิดด้านนอกนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ สะดวกสบายนะครับ ต่อการใช้งานเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล้อหลังนะครับ เป็นเบรกดรัมนะครับ ระบบเบรกนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ลูกค้าหารุ่นนี้อยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เราขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังนะครับ กันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านล่างเป็นสีดำนะครับ ตรงกันชนหลังนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับ และเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยหลังนะครับ 4 ตำแหน่งเลยนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับมีโลโก้นะครับ Mazda แบบโครเมียมนะครับ Mazda 2 นะครับแล้วก็รุ่น Sky Active นะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับ ระบบไฟท้ายแบบ LED นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันบ้างนะครับด้านฝาท้ายนะครับภายในกว้างนะครับ ภายในกว้างมากๆนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น 1.3 Sport นะครับเป็น 5 ประตูนะครับ Hatchback นะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ สภาพสีด้านนอกนะครับโดยรวมนะครับคันนี้มีรอยนะครับนิดนึงนะครับก่อนส่งมอบนะครับเราเก็บรายละเอียดนะครับเรื่องรอยขีดข่วนนะครับขัดสี นำรถเข้าเช็คศูนย์ให้ลูกค้านะครับที่ศูนย์ Mazda โดยตรงเลยนะครับก่อนส่งมอบทุกคันนะครับที่นี่การันตีนะครับมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำซื้อรถได้อย่างมั่นใจนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับออปชั่นภายในตัวรถกันบ้างนะครับว่ารุ่น 1.3 Sport High Connect มีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ภายในใหม่มากนะครับลูกค้าคันนี้นะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับผมรีบนำมารีวิวก่อนนะครับส่วนเบาะของเขานะครับที่ได้มาเป็นเบาะผ้านะครับจากศูนย์เลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ภายในหรูหรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแผงประตูด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับว่ารุ่น 1.3 Sport High Connect นะครับมีออปชั่นอะไรเด็ดๆนะครับ ราคาแค่นี้นะครับแต่ได้ออปชั่นมาเต็มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับมาพร้อม multifunction นะครับ cruise control ก็มีนะครับคันนี้ กุญแจรีโมทปุ่มกด Start Engine นะครับพวงมาลัย Power นะครับคันนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีมาตรวัดนะครับ เข็มไมล์นะครับ สำหรับของเจ้า Mazda 2 คันนี้นะครับ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 83,556 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับออปชั่นนะครับเต็มจริงๆนะครับถัดมานะครับด้านเครื่องเสียงนะครับเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับวิทยุ CD MP3 AUX นะครับระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับพวกนี้นะครับกล้องหลังมาครบเลยนะครับ เยอะจริงนะครับลูกค้า Mazda 2นะครับถัดมานะครับระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้เลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับคอนโซลเกียร์ตกแต่งด้วย Kevlar และ โครเมียมเลยนะครับ ลูกค้าจะขับแบบโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับสามารถเลือกกดตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นนะครับสะดวกสบายนะครับต่อการใช้งานนะครับ ภายในออปชั่นเต็มมากนะครับ ระบบถุงลมนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คอนโซลหน้าตกแต่งด้วยหนังนะครับกึ่งสังเคราะห์เลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวบังคับนะครับ ตัวควบคุมการลื่นไถลของรถนะครับ ระบบการทรงตัวของรถนะครับคันนี้ปุ่มระบบ i-stop นะครับ กระจกนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าเลยนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ ตัวล็อกกระจกนะครับ ฝั่งคน นั่งนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมกระจกมองข้างนะครับพับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ภายในใหม่มากนะครับ สนใจคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ เรื่องรถเราจริงจังนะครับ เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ ที่นี่ ราคาไม่แพงได้รถที่คุณภาพดีนะครับ ราคาถูกแถมมีใบรับประกันด้วยนะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผมด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดใหม่มากนะครับ รถเดิมนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ เป็นเครื่อง Skyactiv G นะครับ 1,300 cc นะครับ คันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Mazda 2 คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืนเปิดบริการทุกวันนะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ